สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้บริษัทโนวาเกตจำกัดจะมาแนะนำอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพ ใช้สำหรับคุมฆ่าหญ้าในนาข้าว ได้แก่ชุด แจ๋วเลย ชุดแจ๋วเลยจะประกอบไปด้วยสารโครโมโซน โพรพานิล พีน็อกซูแลม บิสเพริแบก และสารเสริมประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ของสารกำจัดวัชพืช ซึ่งชุดแจ๋วเลยจะออกฤทธิ์ทั้งคุมและฆ่าแบบ ห้า พลังบวก ใช้สำหรับคุมฆ่าหญ้าในนาข้าว ในช่วงข้าวอายุระหว่าง เจ็ดถึงสิบสอง วัน สามารถกำจัดวัชพืชได้ทุกชนิดในนาข้าว เช่น หญ้าดอกขาว หญ้าข้าวนก หญ้าแดง กกชนิดต่างๆ ผักปอดนา เทียนนา หญ้าแห้วหมู และสโหนเป็นต้น และวันนี้จะลองพาไปฟังความรู้สึกและชมแปลงของผู้ที่ได้ใช้ชุดแจ๋วเลยกันดูครับ
อันนี้ใช้เลยครับทำไมหญ้าถึงไม่มีเลยครับเนี่ย
อ๋อใช้ ยายาคุมฆ่าชุดแจ๋วเลยครับผม
แล้วอันนี้เริ่มฉีดจากกี่วันครับ
อันนี้ ฉีดข้าวอายุแปดวันครับเริ่มฉีดคุมฆ่า
แล้วนี่กี่วันแล้วครับเนี่ย
อันนี้ประมาณสามสิบหกวันครับ
หญ้าไม่มีขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ครับผม เตียนดีเลยครับ
ใช้ชุดอะไรนะ
ชุดแจ๋วเลยครับ
ชุดแจ๋วเลยอืมครับ อันนี้ใช้หนึ่งชุดก็ใช้ได้สิบไร่ครับอันนี้ไปนี่กี่ไร่ครับเนี่ย
อันนี้เจ็ดไร่หน่อยๆครับ
อืมครับ
ประมาณเจ็ดไร่สองงาน
ก็ แล้วอันนี้เคยใช้ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกเลยครับ
แล้วผลเป็นไงบ้างครับ
ดีกว่าทุกคราวเลยครับผม
อืม ข้าวมีผลกระทบอะไรไหมครับแดงไหมครับหรือว่ายังไง
ฉีดแล้วข้าวไม่แดงด้วยครับ การเจริญเติบโตดี
หญ้าไม่มีขึ้นเลยครับ ข้าวสวยทั้งแปลงเลย
อย่าลืมใช้ชุดแจ๋วเลยทุกครั้ง เพื่อคุมฆ่าหญ้าในช่วงข้าวอายุ เจ็ดถึงสิบสอง วัน เพื่อให้ปัญหาวัชพืชในนาข้าวเลิกกวนใจนะครับ